กูจะทำเเกงคั่วปูไข่ใบชะคราม เแกงคั่วแบบชาวใต้พวกมึงจะไม่มันเข้าใจหรอกว่าเแกงคั่วแบบชาวใต้อะเแกงคั่วคนกรุงอะหรือคนภาคกลางมันต่างกันยังไง สวัสดีครับผมโน๊ต จ้าวสมุทรกลับมาใหม่ตามคำเรียกร้องรู้ไหมกูทำอะไรมา
ทำอะไรพี่
นี่ไอ้สัสไม่ดูไงเนี่ยเด็ดมาใช่ไหมหายเนี่ย
เด็ดเองเลยเหรอ
ตัดไป
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นชะครามไงดูดิเห็นป่ะ กินได้เลยนะมันเป็นผักที่มันขึ้นจากน้ำทะเลเว้ย เดี๋ยวเราไปเจอที่ร้าน let's go ตัดกลับมามึงดูเห็นไหม นี่กูเด็ดมามันก็น่าจะคล้ายๆชะอมนะแต่เราเด็ดมาอ่อนๆใช่ป่ะเวลาเราเด็ดนะเว้ยเด็ดเงี้ยเด็ดปลายออกป๊อกปกลืมบอกกูเอามาทำอะไร
เอาไปทำอะไรพี่
กูจะทำเเกงคั่วปูไข่ใบชะคราม พอชะครามมึงได้มาใช่ป่ะมึงเด็ดยอดออกป๊อกนี้ส่วนตรงใบมึงก็ดึงมันออกมาเงี้ย รูดออกไปถ้ามันเด็ดยังแก๊กอย่างเงี้ยแปลว่ามันอ่อนก็กินได้ถ้าอันไหนมันแข็งเราก็ดึงแต่ใบมันมา
ครับ
แค่นี้แหละง่ายๆมึงได้แล้วชะครามแต่วันนี้เราจะทำเเกงคั่วปูไข่ใบชะครามแบบชาวใต้นะเว้ยสิ่งที่ต้องมีอย่างแรกคือปูไข่อย่างนี้ การไปซื้อปูไข่ยังไงให้ได้ไข่ปูแบบมหาศาลตรรกะแรกมึงต้องดูนี่เว้ยเวลามาตลาดนะแม่ค้าทำแบบนี้กับมึงเอามีดมางัดตรงนี้มึงดูแล้วมันว่ามันมีไข่แต่คนอย่างกูเนี่ยมึงดูปูกูทุกตัวนี่มันมีรอยงัดไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีไม่คนละ division โอ้ยสัตว์นี่มันระดับบ้านปูไข่ดอง you know ปูไข่เนี่ยเวลาเขาดูง่ายนะเว้ยมันจะมีไข่เนี่ยอย่างแรกนี่คือเราเรียกมันว่าตะปิ้งตัวเมียมันจะเป็นป้านเนาะถ้าตัวผู้มันจะเป็นแหลมแบบนี้เห็นป่ะตัวผู้มันจะแหลมตัวเมียมันจะป้านอย่างนี้นะรู้นะปกติเนี่ยตะปิ้งปูเนี่ยมันจะชิดกันมันจะเล็กประมาณนี้ทีๆอย่างนี้พอมันมีไข่ปุ๊บเนี่ยตะปิ้งมันจะขยายแปลว่าอย่างเงี้ยมีไข่แน่นอนคราวนี้เราจะดูว่าไข่เต็มไม่เต็มเราทำยังไงอย่างแรกนะครับมึงกดนี้กดปุ๊บนี่กดไม่ลงแปลว่าถ้ามันมีไข่แล้วมันกดไม่ลงไข่มันเต็มท้องเว้ย อย่างแรกเนี่ยไข่มันเต็มตรงกระดางใช่ไหมแต่มันมีตรงขอบมึงกลับปูมาใหม่แล้วมึงก็เอานิ้วสองข้างกดตรงนี้ปุ๊บ ถ้ามันกดไม่ลงแปลว่าไข่มันก็เต็มขอบแต่เวลาปูที่เราปูไข่เนี่ยปูใหญ่ๆอย่างเงี้ยโดยส่วนมากเราจะไปนึ่งเพราะมันมีกล้ามมีน้องมีเนื้อใช่ไหมแล้วก็มึงทำเเกงคั่วมึงต้องหาปูไซส์เล็กๆหน่อยเล็กๆนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ 3-4 ขีดอย่างเงี้ยมันเป็นความแตกต่างกันนะอันนี้คือปูแดงอันนี้คือปูขาวทองหลางของเราสีมันต่างกันเห็นไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำปูยังไงวันนั้นเราสอนคุณทำปูเนื้อไปแล้วใช่ไหมว่าปูเนื้อต้องทำยังไงบ้างตัดตกแต่งอะไรก็แล้วแต่ปูไข่เนี่ยมันจะไม่ต่างจากปูเนื้อแต่มันจะมีเทคนิคนิดหน่อยที่ต่างกันหลังจากอีโคอิชิเมะก็ตัดปูเหมือนเดิมจะแปลกใจว่าทำไมปูขาหักก็เมื่อกี้ซัดไปหน่อย หลักการทำนะเว้ยนิ้วโป้งจิ้มลงไปที่ใต้ตะปิ้งให้มันดังกรับดึงจากขอบด้านข้างแกรกดึงออกมาอย่างงี้นี่มึงก็ต้องดึงออกมาเป็นแบบนี้ถ้าไม่ดึงออกงี้เวลามันตัดไข่ปูปูจะไข่ไม่สวยหลักการทำปูไข่นะเว้ยเปิดมาปึ๊กทำนุ่มๆนะนี่เห็นไข่ใช่ไหม
โอ้ไข่เยอะมากพี่
ตัดตรงนี้ อ้าวมึงไม่เชื่อกูเวลากูดูมึงต้องตัดไข่ปูให้ขาดไม่งั้นเวลามันดึงออกมาเนี่ยไข่มันจะไม่เต็มกระดองมันจะอยู่ตรงตัวถูกป่ะอย่างเงี้ย อย่างนี้เสร็จใช่ไหมรอขอบกระดอง นี่ไง ไหนสกปรกก็เอาออกปะ ได้แล้วจ้ะ เต็มไหม
เต็มมาก
เชื่อกูอย่างว่ามึงต้องดูปูแบบกู
ครับ
โจได้ปูมาตรงนี้ต้องระวังนิดนึง เวลาทำปูไข่มันจะทำยากกว่าปูเนื้อนิดนึงเพราะว่ามันมีไข่มันต้องมีความละเอียดอ่อนในการตัด เน้นๆเว้ย
อื้อหือไข่
ไข่เน้นๆเขาจะรู้ว่าเขาเรียกว่าปูไข่เพราะแม่งมีแต่ไข่นี่แหละ ดู อย่างเงี้ยไม่มีไข่เค็มไอ้สัตว์แกะให้ดูถ้าเกิดจะได้ไข่เค็มบอกเดี๋ยวยัดให้ <laughs> งานถนัด เดี๋ยวจะไปทำเเกงคั่วปูไข่ใบชะคราม เอาไข่ปูเลยไปโอ้โห โคตรไข่ นี่ไปลุย เริ่มกิจการเว้ยใบชะครามเนี่ยมันคือผักที่อยู่ในทะเลใช่ป่ะในหลักการเนี่ยในการที่เราจะกินมันอ่ะมันจะต้องใช้น้ำเนี่ยล้างประมาณสัก3น้ำแล้วเราก็ต้องไปต้มอย่างน้อยก็ต้องมี2น้ำพอมันอยู่ในทะเลใช่ไหมมันก็จะเค็มแต่เราจะไม่ล้างจนมันแบบจืดนะเพราะว่าการที่เรากินผักทะเลอ่ะเราต้องการรสเค็มจากทะเลให้มันเป็นรสแบบอูมามิโดยส่วนมากเมื่อก่อนโบราณเขาไม่มีความเค็มเขาก็ใส่ผักเค็มเขาไม่มีความเปรี้ยวเขาก็ใส่ผักเปรี้ยวส่วนกูดัดจริตอยากใส่ก็ใส่จ้ะล้างก่อนนะสัก2น้ำไว้ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่ายังเค็มอยู่ไหม เค็ม ใช้ได้เค็มจัดเลยกูบอกก่อนเลยเดี๋ยวรอบนึงเดี๋ยวไปต้มก่อน โอเค บายเดี๋ยวเอาไปต้ม เริ่มกิจการการทำเว้ยนี่ชะครามใส่เข้าไปลูก นี่อย่างนี้นะแล้วมันก็ทำอย่างนี้เปิดเตา ใส่ไฟเข้าไปอีก2อันทำต้มนี่ก่อนต้มชะครามเนี่ยคือถ้าเกิดเราต้มนานมันก็จะเปื่อยนะ
ครับ
ต้มไม่ต้องนานมากเอาแบบพอเหนียวเหนียวหนุบๆให้มันเคี้ยวแล้วมันหนุบหนับหนุบหนับหน่อย ถูกไหมเอานี้มาได้ละอันหนึ่ง เอานี้มา น้ำก็จะเค็ม มึงก็ย้ายน้ำน้ำจะไม่เค็ม ใส่น้ำ ส่งน้ำพอส่งน้ำพอเพราะว่าต้มไหลน้ำเดี๋ยวมันจืดเราอยากให้มันยังเค็มอยู่แล้วทำออกมาพอเดือดปุ๊บเราก็จะพักในน้ำเย็นง่ายๆไม่มีอะไรมากน้ำใส่น้ำแข็งเอาไปดูเว้ย พอเราต้มมันเดือดเสร็จใช่ป่ะเดี๋ยวมันสุกเกินถ้าเราปล่อยให้มันเย็นให้ปล่อยมันร้อนต่อเราก็จะย้ายไปใส่น้ำเย็นให้มันเดือด แล้วเดี๋ยวก็จะทำแกงคั่วเว้ย เเกงคั่วแบบชาวใต้พวกมึงจะไม่มันเข้าใจหรอกว่าแกงคั่วแบบชาวใต้อะแกงคั่วแบบคนกรุงอะหรือคนภาคกลางมันต่างกันยังไงมึงรอกูแป๊บ ตักเว้ย โบ๊ะลงไป เอาเริ่มงานเราจะทำแบบนี้นะเริ่มต้นนะเอาปูมาปูไข่ของเรา
ครับ
ใส่ลงไป อย่างนี้นะใส่ที่สองนะใส่กะทินะ ลง เนี่ยเราต้องทำอะไรมากแล้วก็ต้มไปอันนี้นี่คือการเคี่ยวกะทิกับปูเว้ยมึงรู้ไหมว่าทำไมทำแบบนี้สมมติว่าคนภาคกลางใช่ไหมเขาจะเอาพริกแกงผัดกับกะทิให้มันแตกมันแล้วก็ทำเป็นแกงนั่นมันคนกรุงเทพคนใต้เนี่ยเวลาเขากินเนี่ยเขาจะอยู่ว่ากินน้ำยาปูที่เป็นน้ำยากะทิหรือว่าแกงคั่วคนใต้โดยหลักการเขาจะไม่กินเลี่ยนคนใต้เห็นไหมคนใต้เขาจะกินแบบน้ำใสๆอะไรใช่ไหมมึงก็ต้องทำอีกแบบนึงเดี๋ยวกูทำให้มึงดูถ้ามึงรู้แล้วโลกจะได้รู้นะอย่าไปบอกใครไม่ดีไม่ดีอย่าไปบอกเดี๋ยวคนรู้กันหมดไอ้ที่เขาเลียนแบบแกงกะทิชาวใต้แบบกูหมด อ่ะพอมึงได้มาแล้วมึงก็เอาฝาไป ประมาณ2 นาทีอย่าให้ไข่ปูมันสุกมากเราเอาไข่ปูออกมาก่อนเฉพาะกระดองเนี่ยยังไงเราก็ต้องออกมาก่อน อ่ะเสร็จแล้วด้วยนี่นะกระดองปูเนี่ยมันต้องแบบมันยังไม่สุกมึงเอาขึ้นก่อนเพราะว่าเวลาเราเสิร์ฟพวกแกงพวกนี้เราจะไม่ให้ปูมันสุกเนี่ยปูมันได้สุกแล้วประมาณสีส้มใช่ไหมอย่าไปแปลกใจว่าทำไมกูทำท่าเยอะจังต้องมีแยกอันแยกอันเพราะว่าความสำคัญในการทำปูไข่ให้มันอร่อยเนี่ยมึงต้องทำยังไงมึงก็ต้องทำให้ปูไข่อ่ะมันแบบไม่สุกเกินไปอ่ะถ้ามันสุกเกินไปไม่อร่อย อันนี้คือพริกแกงที่เห็นอันนี้นี่คือพริกแกงใต้นะ พริกแกงใต้ใส่ต่างจากพริกแกงแดงลงไปนี่พริกแกงใต้เราใส่ขมิ้นลงไปแล้วก็ใส่พริกใต้มันก็จะเผ็ดต่างกับพริกไทยประมาณนี้นะ นี่ก็เผ็ดแล้วนะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงไทยไปหน่อยพริกแกงแดงไทย ลงไปเดี๋ยววันไหนจะไปสอนทำพริกแกงให้วันนี้ไม่มีเวลาสอนนะครับ เอาขยี้แกงพริกแกง คือแกงใต้ที่เราทำอ่ะเราจะไม่ใช้กะทิแบบเยอะให้มันข้นคลักเลยให้น้ำมันไหล แล้วก็มีรสเผ็ดออกโดยหลักการเนี่ยความเผ็ดมันจะละลายในไขมันใช่ป่ะพอมึงทำแกงข้นเกินไปมึงกินก็ไม่ค่อยเผ็ดถ้ามึงอยากเผ็ดแบบแกงใต้มึงก็ใส่น้ำไปเยอะหน่อยนะง่ายๆ ดู นี่เลยมา มึงก็ใส่นี่ไปเลยชะครามสวยสดใสของมึง นิดหน่อยนึงมึงต้องใส่ชะครามก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าชะครามมันเค็มถ้ามึงไม่ใส่มึงจะไม่รู้ว่ารสที่มันออกมันเป็นยังไงอ่ะมึงก็ใส่ชะครามลงไป
เพราะอะไร
อันนี้ปรุงรสเลยนะ น้ำตาล มะพร้าวใส่ลงไปประมาณหยิบมือ
ครับ อันนี้อะไรพี่
น้ำปลาไง ไป เดี๋ยวให้น้ำตาลมาละลายแล้วเดี๋ยวชิมรสก่อนว่ารสมันออกมามันต้องชิมเวลาเราชิมรสพวกทำแกงพวกเนี้ยเราต้องชิมรสเกลือกะทิที่ลงไปทีหลังหน่อยมันอาจจะต้องออกหนักเค็มหน่อยนะ ไม่เค็ม
ใส่อีก
ใส่เข้าไปครึ่งช้อน อันนี้เค็มแน่บอกเลยเพราะฉะนั้นมึงเอานี่ไปก่อนดู โชะลงมา จากนั้นมึงก็เริ่มการ ใส่กระดองปูลงไป นี่ เห็นไหมมันจะเป็นน้ำกะทิที่แบบ ใส เบาใช่ไหมปกติเรากินน้ำกะทิมันจะเป็นน้ำกะทิแบบข้นๆใช่ไหมอันนี้ใสๆแบบคนใต้กินที่สำคัญคือออกเผ็ด 100% ว้าวต้องออกเผ็ดเดี๋ยวต้มให้มันออกเค็มอีกหน่อย รู้เรื่องรู้เรื่อง ลุยปิดไฟพร้อมเสิร์ฟไว้โอ้โหดู ไข่ปู สุดจัดประหลัดบอกประหลัดออกบอกว่าสุดจัดจ้า เอา โต๊ะนี้ดีกว่า
โอเค
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับได้ครับ
แกงคั่วปูไข่ใบชะคราม
โอ้โห
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สุดยอดมากครับ
อันนี้เป็นใบชะครามนะพี่มาจากวังปูมาจากวัง
ไม่ใช่ชะพูนะชะคราม
ไม่ใช่ครับพี่ ไม่ใช่ดูครับอันนี้รู้สึกเหมือนกับเป็นเส้นขนครับผมถ้าจะไม่ดูเป็นใบ
พี่ให้เราชิมใบชะครามเราก็ลองให้พี่เขาชิมเหล้าสักแก้ว
อ่าใช่
พี่กิน
ไม่ใช่ผมไม่กินนะ
ไปหยิบมา
ไม่เอาอ่ะ พี่เชิญครับชิมให้หน่อย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ฝากบอกกล้องหน่อยว่ารสชาติพอรับประทานได้หรือไม่ผมแนะนำให้พี่ตักตรงกระดองปูก่อน4 คนเดี๋ยวเพิ่งกินนะพี่กินแต่กระดองปูอ่ะพี่ลองลงกระดองดู นี่คือ
มันและอร่อย
ลูกค้าตัวจริงร้านเรานะครับส่วนมากจะเป็นสไตล์นี้
มันและอร่อย
นี่เหมือนร้านเหล้าชั่วโมงนี้ไม่ได้เหมือนร้านข้าวอยู่แล้ว
ลูกค้าทุกคนต้องมา
อร่อยกินหรือยัง
กินแล้วดิ
แล้วเฮ้ยเขากินก่อนแล้วพี่
กินแล้วกินแล้วรับประทานแล้วครับ
ไอ้ผักอะมันเค็ม
ความเค็มมันจะมาไปปลาย เค็มก่อน เค็มนำเค็มตาม
เอาแล้วกระดองมาก่อน ลองผักไม่โดนใจกันเลย
มาต้องแบบ
เป็นไงครับพี่ เยี่ยมจริงๆครับ พี่น้องลูกเสือกล่าวคำว่าเยี่ยมจริงๆ
อร่อยมากนะครับขอบพระคุณมากนะครับพี่ขอบพระคุณมาก
มา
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 ครับครับครับแต่ส่วนมากทีมงานยูทูบเบอร์นี่หน้าหด
หมดแก้ว เอาไม่น่าโหดหรอพี่เขาเป็นพวกสายโหด ขออนุญาตนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
หมดแก้วนะครับ
หมดแก้วนะ
ไป เจอกันฝากกดไลค์ Subscribe YouTube ให้กูด้วยบ๊ายบาย